งาน
ว่า
ไป
สิ่งสิ่งสิ่งที่ผมมาทำในวันเนี้ยให้กับพี่ยานะครับพี่ยารู้สึกยังไงบ้างแล้วได้ประโยชน์จากการที่ผมคุยเรื่องของส่วนประกันเนี่ยให้ฟังมากน้อยขนาดไหนอืมมันเหมือนกันบ้านผมต้องส่งหัวหน้าเขา
อ๋อ
ครับ
พี่ก็ได้ความรู้เยอะมาก
จะนอนซึ่งนอนในบัด
ดีมากจากที่ไม่เคยรู้อะไรเลยเยี่ยมให้เต็มสิบไม่หักเลย
<laughs>
ไม่ไม่แล้วถามแล้วตอบได้
จริง เออ
อ๋อ
ถามแล้วเราก็ตอบได้
ดีนะที่พี่ถามสงสัยคงจะเป็นเรื่องนี้แหละมั้งที่ว่าอุบัติเหตุอะนะ
ใช่ แล้วก็ชัดเจนทุก
เออ
ทำไมจ่ายนั่นแหละ
อย่างมีสิทธิ์ให้เราเลือกหลากหลายมากมายแล้วก็แนะนำมีแต่สิ่งดีๆเป็นความรู้ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแหละไม่มีใครที่เขาพูดชัดเจนตอบได้ถามมาตอบได้ขนาดนี้
ครับ ครับ เหมือนอับดุลเลยใช่ไหมพี่
ใช่
<laughs> ไม่ได้
อ้าวก็เหมือนเราเดินไปห้างเห็นไหมที่เขาเรียกค้ำประกันไหมพี่ค้ำประกันไหมพี่ถาม
เออ
เรารำคาญ
พอถามไปถามมาถามนู่นถามนี่ก็ตอบไม่ได้
ไม่ไม่หักเลยคะแนนเต็มสิบให้เต็มสิบจริงๆ
โอ้ยขอบคุณมากพี่
จ้า
อย่างนี้เราทำตรงๆไปตรงมาเออลูกค้าก็โอเคก็ก็คิดไอ้นี่เออเราอย่าเราอย่าเอาอยากได้อย่างเดียว
แล้วแล้ว เอ่อคำถามต่อไปคือว่า สาเหตุที่ยังไม่ตัดสินใจในการทำในวันนี้
ใช่
ถามว่าอยากได้เรา
เนื่องจากอะไรครับ
ไม่ใช่หรอกพี่เวลาถึงวันเคลมมัน
อยากได้เออ
ต้องรอเคลียร์ค่าใช้จ่าย
เคลมไม่ได้ไง
ใช่เออเรา
ก่อนนะคะ
เราก็ต้องบอกความจริงให้
เรา
อืม
เพราะว่า
ลูกค้า
ต้องบอก
แต่ถ้า
ฟัง
เขา
จะทำก็มีตัวที่สนใจอยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่พูดอยากให้เขาทำอย่างเดียว
อืม
กำลังจะตัดสินใจอยู่แต่
เขาทำแล้วไม่รับผิดชอบแล้วมันจะจบแล้วเรา
ครับ
ขอเคลียร์ค่าใช้จ่ายนิดนึงอีกอาทิตย์หนึ่ง
ก็หาไม่ได้
อืม
แต่ทำแน่นอน
โหขอบขอบคุณมากเลยนะ
จ้ะ
<laughs> พี่ผมว่าต้องขอบคุณพี่ด้วยนะพี่เป็นวันเนี้ยถือว่าพี่ทั้งสองอ่ะเป็นครูให้กับผม
อืม
เพราะว่าอย่างเนี้ยแหละผมก็ต้องเข้าไปผมต้องรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าด้วยเหมือนที่พี่เขาบอกอ่ะไม่ใช่ว่ามาเพื่อจะขายอย่างเดียว
อืม อืมอืมอืม
แบบนั้นคือมันไม่ได้เราต้องฟังความคิดเห็นของเขาฟังด้วยว่าเออเขารู้สึกยังไงหรืออะไรยังไงวันเนี้ยพี่สองคนอ่ะก็เป็นครูให้กับผมผมขอบคุณมากนะครับที่แบบว่าวันเนี้ยเหมือนกับว่าผมไม่ไม่ได้อะไรก็จริง
อืม อืม จ้า
แต่ผมได้ได้ครูได้รู้จักเออได้รู้จักพี่ทั้งสองเนาะเหมือนเป็นพี่ชายพี่
เราแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยเออ ใช่
ได้เจอลูกค้า
สาวผมอีกคนนึง
จ้า
หลากหลาย
นั่นแหละแล้วก็ทำให้ผมแบบเออรู้สึกดีเหมือนกับผมก็มาพัฒนาด้วยมาคุยกับครูอีกสักคนสองคนอย่างเงี้ยได้คุยกับครูได้คุยกับอะไรเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เออ อ๋อ จ้ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ต้ากับทิพย์ที่ว่าพาให้ผมมาเจอกับพี่จริงๆแล้วเราเจอกันที่วัดแล้วเนาะเราก็รู้จักกันเห็นกันที่วัดแล้วแต่นี่คือเรามารู้จักกันมากขึ้นในเรื่องของอาชีพของน้องเนาะแล้วก็อาชีพของพี่ทั้งสองพี่ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันดีนะมีใครที่อยากจะแนะนำให้ผมไปคุยแบบนี้ให้เขาฟังอีกไหมครับ
จ้ะ ค่ะแต่เราไม่ได้คุยกัน จ้ะ พี่ก็ยังไม่ได้คุยกับคนในไลน์นะเดี๋ยวค่อยไปค่อยๆเล่าเออจ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
เผื่อมีใครสนใจอยากทำประกันนะคะอย่างน้อยอุบัติเหตุเอออย่าง
ครับ
เอออย่างน้อยอุบัติเหตุนั่นแหละ
น้อยอุบัติเหตุ
อืม
อย่างที่หนูบอกอ่ะ
แนะนำไปหน่อยนะครับว่าเนี่ยผมจะได้ไปตอบข้อโต้แย้งเขาว่า
ส่วนมากหนูจะถนัดขายอุบัติเหตุเก่งอุบัติ
ทำไมเขาถึงได้ห้าหมื่นได้แค่ครึ่งเดียวอย่างที่พี่เขาบอกอะว่าทำไมถึงเป็น
ใช่
บอก
แบบนี้
จ้ะ
แกสนใจก็ไปเอาบ้านเลยนะ
ได้ไปให้แบบว่ากระจ่างเหมือนว่าเขาจะ
โอเค
ไม่ใกล้ตัวไง
ได้รู้ลึกรู้อะไรแล้วก็
ถามได้ตอบได้เนาะ
ใช่
ใช่มันจะแบบว่าเป็นหนทางในการตัดสินใจเขาวันนี้อาจจะเป็นการบอกบุญจากพี่ก็ได้ว่าเออพี่มีตัวแทนนะพี่รู้จักคนนี้มาให้เขามาคุยฟังแล้วถ้าเกิดเขาได้สร้างความคล่องเขาแล้ววันที่เขาเป็นอะไรเขาจะได้แบบมีในส่วนนั้นในการรักษาให้เขา
จ้ะ
วันนี้ผมขอบคุณพี่ยานะครับแล้วก็ขอบคุณพี่พี่ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะเหมือนกันเหมือนกันพี่บัลลังก์
ชื่อลวน
พี่บัลลังก์
ชื่อลวนชื่อลวนชื่อเล่นชื่อลวน
พี่ พี่ลวนนะครับต้องขอบคุณพี่ลวนพี่ลวนด้วยนะครับ
เออ
ลวนเว็บเว็บ
โอ้โห
ไม่อย่างคอร์ฟิวอย่างคอร์ฟิวใช่ไหมเขาบอกว่าเห็นไหมเราลงทุนเท่าไหร่เจ็ดหมื่นสองเขาบอกว่าจะกินชั่วลูกชั่วหลานตอนนี้พอไม่ซื้อของเขาหมด
หมดเขาโละเขาโละทิ้งหมดแล้ว
คุณหมดสมาชิกหมดสิทธิสมาชิกแล้ว
เอาเหรอ
เออ
อ่า
อ๋อ
ตอนพาชวนไปสมัครดีนะที่หาลูกค้าได้แล้ว
น่าจะใส่เสื้อเหมือนกันถ่ายนะ
โอ
ซื้อสามสิบ้ขวดเจ็ดหมื่นสองจะได้กำไรมาหมื่นห้า
แม่แม่แม่ ใส่เสื้อเหมือนกันถ่ายเฮา
โอ้โห
คราวนี้พอเราไม่ทำพอเราหยุดทำ
ตัดแล้วเลยตัดโค้ดตัดอะไร
อยากแบบไม่ค่อยเป็นอะนะ
ตัดเลยตัด
หมดเลย
ตัดโคตรหมดเลย ตอนแรกเขาบอกมันจะเป็นเบี้ยสะสม
คุณไม่จริงๆแล้วสมาชิก
ครับ
มรดกของลูก